มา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 ไปสิลกมาซูส่าาหลังีหมู่ก็ปีหงีนะหลังเมือหลังมื่อนี่นต้องัทกเจ้าหน้เฮ้ยพอดีแลำเนี่ยมาพอแมพี่น้องกินข้าวแลย ก็คือเจ๋งดิ้นดื้อเจ๋งดีดอกเห็นอยู่วะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีย้ำแรกกินอะไรเนื้อสิบหมอหัวขาดเออเห็นแล้ววะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแรงกันข้าวไปข้าหมว้าว้าวอยากบอกให้กินนะไปดิสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุคนัาชีวัณพิน ไอ้คัมสีไอ้คัมแสงไอ้กอยมากใช่น้าสอยเนาะพี่น้องเนาะแข่งข้าวบุรีลัมย์สักนิดข่าวแล้วแม่เแถวคัมแสงบานพีดล้างมือก่อนนิาเดียโอ้กล่องเจ้าชุดยอดทักลี่สุดเลยทันล้างมือตีฮีมูเออตงหูมูหูหูมูมาใส่หูมูสบายดีเพิ่มอากุยจะเป็นหอยเนาะพี่น้องเนาะว่าอาหารทะเลทุกคนอืมตีงมูน้ำอันนี้เด้อขอบคุณพ่อขอบคุณตาอยากทั้งไทยเมาใชถาษาปลาเมือกมหาพี่น้อง หนึ่งเียวสวีดีนองอันแซงมันหนาเนาะสองขั้นแท้งเหมือนหน้าสอนนั้นเตะสองขั้นซีเหมือนชื่นสองอาไก่ทำตรกเลยโองแรมสอง่วนอาก่สองัมแซงมันหนาทำเด้อขึ้นกระบาก็พอแล้วฝากไปดิตามด้วยพี่น้องดูสาพงาคือทางไทยเนาะพรากก็แบบอย่างตระ่สองห้าก็เป็นสองแบบวองช่องเบ้องลเนาะสองน้อยเนาะแต่ว่าคนเหลาก็เบิ่งงล่าง มีรายได้น้อยท่านผู้ชมกระพาะทานจะแนงว่าก๋วยเตี๋ร้ายวะบ่แม่บ่แม่พี่น้องเนี่ยถ้าเกิด FC ต่างประเทศเลยอว่าแต่ว่าแข่ง FC ต่างประเทศเบิ่งแข่นค่าเงินมันสิสูงกว่าเงินเล่าขนาดนี้เนาะแต่ก็เออหลายหลามันก็ฉีดดีขึ้นเนาะแข่งคนลาวเบิ่งเนี่ยไม่ได้จะกินฝากในแล้วพี่น้องพิมพ์ภาษาไทยลาวก็ได้คือกันคืได้หน่อยเนาะคำแสงหวานพีด บันหน้าคำแทงบันหน้าคำแทงบันหน้าคำซีบันพินคำพิงอาก้อยอาก้อยคือกับเพาะเลยฝากไว้เลยอมอกอมใจพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนาะน้อยกินแล้วเออน้อยอ่านหนามพี่น้องหน้าพี่แม่ก็เอื้อยก็กินแล้วเนาะวันนี้ก็มาพากลองเนาะพากลองมือนึงฝากลองแล้วเจ้ากุ้งกุ้งแกงใหม่ทรับอนย่างนี้แกงใหม่ไว้ก่อนเนาะเหมือ มือแกมจะเป็นหอนพี่ลองเอ,อ้ยเมือได้คนฉตกใ่นใชน้าแก่โบตกได้เหมือนแ้เนาะนเดดเลยเนี่ยเหมือนขันทแทงไปนมกนกะแต่ขนแสงลยังซึ้งไปปั๊กนะ่ไข่นะเื่อยังซิ้งไข<อ>่ไขน่นนะเขามีแต่ปั๊กไอ้พ้นมันยึดต๊กไม่ครับบอกปั๊กไอ้นต,ตกนี่จะบอกตก เห็นป่ะพี่น้องไม่ได้ไม่ไดใส่กุ๊ปเป็นยังเขาเขาคือว่ากุ๊ปแก้วกุ๊ปเบียดบอกเพื่อว่าแก้วคนเบียดมาใคนเบียดเขาใส่ต้อมันเป็นต้นกำเนิดมันได้คนกำเนิดมันจะเบียดกว่าเขาว่าสอดแก้วสอดแก้วเขาว่าสอดมาแก้วกันเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยได้มันดีห้ากระใสเลยพี่น้องมันกันพ้นได้เนาะกุ๊ปทำว่าแก้วนี้ว่าใส่คนเบียดเนี่ยเขาหายเขาหายแบบว่าบบ เสีซ <Tory>. ี <libr ame> ้เนะแบบว่าือเียกับบุรีก็เนาะบุรีนะคือเือข้าวบ่กให้ไามลาเลาหนเนาะคือแบบเราเชงตัวเป็นาคานนี่มันแบบนะทคนบอขาไอ้ลาไอ้ลาวมันเป็นแบบกระบอกมัดมาหมดเนาะกะบอกบอกไอ้ลาวไอ้ลาเขาเอาคําไปเ้าวามาบออรืมเนาะมันเป็นคือแบบดอยเนาะเป็นของขาเนะเขาเรยแสบเรียกแรว นามนิ you know ีมูกินหมูไปไหนอาหารบุฟเฟดีเป็นไดเนาะพี่หนังเนาะกืมสิรกอรเข้มข็งแอรกลอยแอเข้มแขงรออาหารตะลี่บุฟเมาตรานี่บุญน่องย้ออยู่บ่ไกินยังเนี่ยนองก่อนิออกปเสอยู่นอกอีวันโมเมนต์าหนใดแล้วแบบใช้หน้าได้เอาชุกกินประเสมุกกระถามาแจแจแส้หนึ่งโอ้ยเ็แบจ หลานได้หมดแล้วกนเดียวเอามูเป็นโตเอาอิมได้กัเอาม่อิมได้ลกหม้อยไปขายเขาซื่อบอมีแต่คนเวียดแล้วเสียเอาจำไปหาชุดพันจะตับตับและไอ้เลยมาหลอจากินนะเห็นคอเดี๋ยวกินอิ่มมั่ท่านเจรานโลกแอิ่มนะฟังเด้อสีสัมผัสเด้อขจะเอาเมียนี่ยจะเจ้เอาเมียคนไทยบาดไหลาวักคเหนืค่นี้เหรอบอเบบา จะมักคนบานไก่หรือบานไก่นะกินไก่กินไก่จะมักแบบแบบโไก่บบไก่ทานธรรมดาเนี่จะมีคนในไก่ลรือเปล่านะโบมีตลางึ้นมาจะเห็นยังร่มกุ้ชาหรือว่าลินเกมลินเกมจะมามักุ้ชาบอกเรองอไราแล้วย่นเขาจะเป็นตูดแมนบอกออะเอยอะกาจีแมนบอกจาก็มีกุ้ชาจะเป็นยังไงมักกุชาหอาเอามีอไเป เอาหซะเอาก่อนโอยบ่เอาจ้เอาก่อนจ้าคายขาจู่แล้วมาหน่อยมาเเมี่ยหูเดี๋ยวยอาันได้ทำออกก็การโตกันนะคนล่มคนลมเม่เมียผู้สาวนะคนมมีแล้วคนลมคนแพ้สับ่เป็นแพ้คนล่ม น้องนอยได้撒น sí ้องนอยได้撒เข็ดบ่โซดโคนล่ใจจะคนเดี๋ยวนี้ไม่มนะอเจ้าก็่ได้อายืเจ้าใน่อนี่คือกำแสงนี่บอเป็นงสร่จะกเจ้าก็ช้อน้องีมอนี่ ก็นบอดี้มันบอดี้กะดีกรความหักนอกก็อบอดี้นาอหักชวยงายใช่ไหมออีกหน่อยฮาต้องสร้างโตกรอน่อนผู้ชมนังมันติสมันหยาดได้ครับแย่ว่าคือแบบนี้เนาะอมันตีส์แล้วเน่อ้ต้นแ้มันสิหยาาต้องสร้างโตกรบ่อบ่มมันดีแล้วสักซมดีแล้วว่าทำแสงออกยาดหรอกูมือเฮ้ยทวาคิดล่มแลกันมันก็เลได้ล่มไปเรื่อยเนาะมาตั คืออายเก่าเป็นตัวอย่างบอแล้วว่าเ่เนี่ยหาคนถามทวไสิเอาโอ้อีกโดนไม่คนล่มจือๆก็ไม่แห้งเลยนะลมกูขึ้นเด้กูขึ้นย่างเล่นเกมน้ำกันกูมกอ่างไมเด้น่าเปิดโตน้าแฟนใหม่นะให้น้าสิเอา่อดเนาะพว่าแอรั้แซ่ดให้เอา่อดฟูซีว่าว่าเอาก่อนใหเอาก่อนฟูซีว่าจะเอากระด้างให้ไยังไม่ได้ไปเทียดัางไม่เหดถาเขาไม่ใ่เอาโอ้ แม่มาท่านเดินไปมองอื่นมองเงี้ยเนาะเจ้าต้องไปเที่ยวต่างประเทศหรือเปล่จากไปครับประเทศไทยเจ้าเคยไปไเลยดิอ้าวไปมันเกิดมาท่านเดินไปเที่ยวเนาะไปเห็นงี้ยนี่เราชีวิตเราต้องแบบเงี่ยอยากลินเนาะเงี่ยอยากไปเที่ยวไปลินฮานลินนี่เจ้าเอาพ่อใด้ลินแล้วแซงเลยมาต้องเอาลูกเอาเมียเอาลินก่อนให้อีเอาเรือกอันไหนมันเกิดวิ่งเดือกแหน่บ่อยคอนเสิร์ตร้อนขคอยนี้สิบอดี้ ปิดตอเมันมนยงามเขาอะไรกัน,นิ่มทิมทิมแบบอ่ายจะนีสู้ว,ว่นี่ายยไปเห็ดเดือดาดต่มันบอดีเออจะไปเห็ดแบบนี้มันบาปแล้วแม่ลำแนหว่ <c oughs> ะวาาแล้วบาปได้หลุกแล้วเห็ดแต่เขาหักอะไรกันนี้ฮะอะไรเนี <c oughs> ่ยจะเปิดตนะนี่ตูมัก็กรอกกว่าตู้นันกว่าไอ,อ้พี่กูบูเบนจะบอก่อยกล่มแต่ละคนก็เปิดตู้เลย คคนนี้ได้เปิดหรลายคนตเปิดตอน้นก็เปิดคือกันนนองอ้อยหนังแฟรมันล่อะทุกคนเ่าไลยอยู่อวนะก็เปิดมาถึงไม่เปิดมาถึบุกจาไเยงาเาจะมาเปิดจัมันเปิดเลยให้ัดนยไส่มีะมาเปิดกับโม่น้องกับม่กับจบอกไอ้พีเป็เด้อมูยังก็งาบกันอ่ะงาบกันตอนอีก อาหาหหานาแดงราได้ันาดรายาหายกูได้เดียวอานัจี๋ใครเก็บจะเชื่อน้ปน้องนอมึงน้องบีมึง็ยังลาิบจิบจิบน้องซุกใ่นะกะมวนด้พวกเราบังกะมวนดบหวกนเราหัวรอาเราหิมันไดนานานาหนมาหนีไม่ด้เจ้าเห็ดเข้าไปโยตีไดู้กุมาไม่พอไม่แม่ได้หลานแม่นำแนบ่ะ ลูกเอยอย่าเหตุอะเขาเคียใจได้ผมยิงอ่ะมันบาปเขาหายนะมึงได้มึงขื่นโอ้ขื่นเนี่ยไปสีหายน้ำขอเบอร์นาตาได้บูอย่าคืนไดนส์ก็ไหได้ยินสวารค์นหนหันีหันจะขึ้นเลยเนาะเลิกกันแล้วเนาะเป็น้เราก็ดิ่เาเราหาน้ำมึงได้นเจมหาข่อยมึงนะนั่นหรออืมมันก็ไปกันบ่ว่าทุกคนราก็เลิกกันว่าน้อไปได้ขยักไปนะอให้อยู่ จะลุกอายจูดันจามจูดอายป่ดสาแพรแอส่ะสาแพรแอ่นี่ไงฮันเดแพรเสร็จโตเลยบ่สาวแพรกสาวอ่อยคนได้อีกและอ๋อเนาะอาแข้งแสงมาจื่ะจมบุจือมันลายพวทุกคนเด้อจมบุจืดนานหน้าห้องมใสเกียอไหวจดลายชืดจะไปเบิ่งอยู่ในน้โทรศัพท์่อยไปกูไปแบ่ง่อยนะเจดสิ เจ้าเหชรมันหมดนี่นี่นี่คุณแพนนี่ครบก็แพ้แต้องให้เพอาะต้องให้เฮีหูอยู่แล้วแมนจะครบระบหลับฟีเอฟซีไปหน่อนะมึงค่ะงานฟีเอฟซีเองค่ะโอ้อะฟีเอฟซีเขาว่าฟีเอฟซีห่ะไม่ลมผู้หญิงผู้หญิงโง่มาแมนเซ็ตมาสุดนะ อีฟจีเราไม่ง่ามันแล้วบักเนียวำแข้งนี่อย่าเฮ็ดเด็กาดอย่าส่งมาเด้ออฟจีเอย่าส่งคำแขงได้เป็นผู้หญิงกัได้ต้องเจอเลยนะคำแขงไก่เงียบก็บวางนีไม่เจียวยอกกั้นมูอเอายอกกันมูยอกกั้นยอกกันผมไปเป็นอกเลยโอ้อหว่าใจเกลีวใเกลียวนี่เขาออกเกลยวยาปากมลขา

บ่อเสร็จพวกนั้นนะเสียทานมาเจ้าเห็ดให้น้องบีเสียใจฮะยองยังจะบวักก็จะคือไปหาเราเองยังเติมเกี่ยวกันยังกับน้องบีือว่าแล้วเนาะไปยางนอพี่น้องเนาะมันเป็นวิบากกรรมของน้องบีจัมุนชูจะบ่อยจะไปไปเออู้้กะว่าเนาะผู้สาวเนี่ยว่ามันแม่นความจริงเนาะเรากระหูแล้วน้องบีกับน้องแบ๊กแพร่แจวเจ้าซิมน้องบีไปหาน้องแบ๊กโอ้อามันจะแพร่เนี่ยัน้องหรือเป่ามู น่องยังเหมือนนั้นยังเอาสองจนกัน,น,นมึงยังเหมือนก<ด>ว่าใช่ไหมเมื่อวานจะไปเปิดบันทากคนเยอะคนมวลเลยน่าขึ้นก่อนนะชุกขั้งเหลืองก,ก่อนลุกสองไปดิไอสองไปสองผู้ะอะตรงไหนนะชุกอย่างคนเจี๋ลงเองลุกกรจะจาบอลงคลิปนี้ช่วงไงด,ด้วยเจีลงเลย ตนะเื้อห้สุดเดียวนี่ตงตัดตรงแนี่เรองเนะครับที่หน่อยเยเชื่อห้สุดเนี่ยงมากเลยอิ่มูนอะผมก็เชื่อให้ลมึงบอกคนน้องแนทน้องยังสน้องแนทน้องแนทมนจะห้แล้วมาเป็นเาเ้เอาเจ้าจะโทษจะโทษมึงหนิจะน่ากันเออ้วก่อนโทษไปเออแต่จก่อนโทษไปนี้เดี๋ยวเห็ดยังกันอยู่อ่นะ อยู่บ้นานพักเมื่อเรียนจูนเองนะนะพ่อโยมชมก็เจอยู่อยู่บ้านพักบ่อไปที่ไปหาจับเงินไหนเด้ตัดก่อนเลยเวอร์กับสาวไหนสาวสะวค์บ่เออโอ้กับสาวสรค์นวิ่งหนาเขาหยุดไปหาเพื่อนน่อเด้เพ่อตาจะพ่อว้าเขาเ็หยั้งไง่อยบม่ได้เห็นยั้งผุนป่ะอือแม่แล้วเนาะอยู่ในห้องกับอันผู้หญิงหรืว่า กแมนก็มึงโงเไงต้องมาให้กูออกหนอก้เลยเออแล้วเขามาเขามาเสียแวฮะจ้างเงินชี้พัน์ออกไปขูงกินมเรอไปกินังี้ยก็ไดอยด่กับผู้ชาอยู่หอมจ้างชี้พันุน้อยคนนี้อันตรายมูออกไปก่อนพี่น้อกเอลยมูอยู่นำกันเป็นบ้าเขาจะเบิ่งเห็ดยังกันฮะจ้างกำจางชี้พันธุ์ออกหนอกอ่ะช่วยบินอะไรนี่ออกเลอ่อหมดลวทำจูน ชาวาวสวรรค์ก็ให้เอาว่าหูทั้งนี้เนาะทั้งนี้ไอ้กับปุ้สาวน่าพูเบอปงกั้นให้ทีมีกอถานที่แปดหลวเอ็นบันนองบีได้สักเขาให้น้ำมืองันได้สักให้ยังหมูหูมูกูแบ่งยังกับแบบมนี่รักร้านเด้ออันเซ็กันจุกเอาขึ้นได้เด้อนหน้าจอได้จะยโงไง แต่กันว่าคอยหักน้องรัดแห้งอ่าจะหักแล้วมันน้องบีอ่ะด้วยซะตอนนั้นก็ยังบอกว่าหักเจ้าคนเดียวตีคนแปะบอกอย่างนี้ยังไงฮอมันกดเหมือนกันเมื่อตอนว่าเขาโสดแล้เด้อ ยไปพักด้ยหนาใช่ไหมววเราไปเลยจริกชวันววพักเงี้ยเไมพ่อเนี่ยมนะาจูบลม่คิปจะูบเหรอไ่พี่น้องเลยเกหนีสิบแปดบวกแล้วพี่น้องเลยรก้ก็ไปจมกัมมน้น้องจอกันเก็บหนา